นี่ พี่เอาปากกามาเขียนไข่ทำไมอะ ขนมจีนน้ำเงี้ยวจ้า น้ำเงี้ยวอร่อยอร่อยจ้า
วันนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะจ๊ะไข่บาทเดียวจ้าเชิญก่อนค่ะด้านนี้ก่อนค่ะ
น้องพี่เอาขนมจีนน้ำเงี้ยวหนึ่ง
วันนี้ฟรีผักแล้วก็มีไข่ต้มนะจ๊ะฟองละ1 บาทจ้ะ
โอเคงั้นไปรอบนโต๊ะนะ
ได้แล้วจ้ะ
ขอบคุณครับ
เชิญจ้าเชิญจ้า
มาแล้วแล้วจ้ะพี่จ๋าขนมจีนอร่อยมากเลยนะจ๊ะ
น้องคิดตังค์
ขนมจีน40 บาทจ้ะมีไข่ต้มกี่ฟองจ๊ะ
ไข่สอง
ก็เป็น42 บาทจ้ะ
ครับ
ขอบคุณจ้าวันหลังมาใหม่นะจ๊ะพี่ พี่อุ้ม
เก่งมาก
ขนมจีนจ้า
2,100 15 16 17เราลงทุนไป 1,800 เท่ากับว่าเราได้กำไร317 บาทโห วันแรกก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะเนี่ย
หนูว่าเราได้กำไรน้อยไปหน่อยอ่ะ
เอาเถอะนา นี่เราเพิ่งเปิดร้านวันแรกเราก็จัดโปรโมชั่นขายไข่ฟองละบาท เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเริ่มขายไข่ฟองละ5 บาท แล้วก็คงจะได้กำไรเยอะขึ้นโอเคไหม ไปกลับบ้านกันดีกว่า
น้องเหมือนเดิมนะ
ได้เลยจ้ะ วันนี้ผักฟรีเหมือนเดิมนะจ๊ะแต่ว่าไข่ต้มฟองละ5 บาทจ้ะ
ฮะ โอ้โหทำไมราคาขึ้นเยอะจังอ่ะ วันนั้นผมมากินแค่ฟองละบาทเองนะ
อ๋อ วันนั้นเป็นราคาเปิดร้านค่ะเราเลยจัดโปรโมชั่นวันนี้เรากลับมาขายราคาปกติแล้วค่ะเผื่อจะได้กำไรมากขึ้นแต่รับรองนะคะอาหารของเรายังอร่อยเหมือนเดิมค่ะ
โอเคโอเคเร็วๆนะหิว
จ้า
สักครู่นะคะ
ได้แล้วจ้ะ
ขอบคุณจ้ะ น้องคิดตังค์
ได้จ้ะ ขนมจีน40ไข่2ฟองทั้งหมดเป็น50 บาทค่ะ
ครับ
นี่ คุณกินไข่แค่2ฟองใช่ไหมคะ
ก็ใช่ไง ใครจะกินได้เยอะขนาดนั้นอ่ะป้าเปล่า
ก็ฉันเห็นไข่ในกระเป๋าของคุณน่ะ
นี่ คุณใส่ร้ายผมเหรอใครเคยอะไรกันผมไม่รู้เรื่องเลยนะ
ฉันไม่ได้ใส่ร้ายคุณก็ฉันเห็นจริงๆอะว่ามีไข่อยู่ในนั้นอะ
เกิดอะไรขึ้นนะจ๊ะพี่
ก็พี่สาวคุณดิบอกว่าขโมยไข่อ่ะ คุณไม่เชื่อจะลองดูไหมดูไหมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอ่ะนี่กล่าวหาคนมั่วซั่วนะ นี่ฉันจะบอกให้คนอื่นให้ทั่วเลยว่าพวกเธอสองคนอ่ะขายของแพงแล้วก็ใส่ร้ายลูกค้าด้วยอ่ะ
ใจเย็นๆนะจ๊ะพี่ ไม่มีก็ไม่มีจ้ะสงสัยพี่สาวฉันจะเข้าใจผิดเองอ่ะ พี่อย่าไปบอกคนอื่นอย่างนั้นเลยนะจ๊ะ เอางี้ไหมจ๊ะงั้นเดี๋ยววันพรุ่งนี้จ้ะพี่มากินฟรีเลยเดี๋ยวฉันให้กินฟรีจ้ะ
พูดดีๆก็รู้เรื่องนี่
ขอโทษนะจ๊ะ
หวาน พี่เห็นไข่ในกระเป๋าเขาจริงๆอะ
ช่างมันเถอะพี่ฉันไม่อยากมีปัญหาเดี๋ยวเขาก็ไปพูดมั่วซั่วอีกอะ ใจเย็นนะ หวัดดีจ้าเอาเหมือนเดิมใช่ไหมจ๊ะ
วันนี้กินอิ่มตังอยู่ครบเว้ย
เดี๋ยวก่อน
อะไรของพวกคุณเนี่ย นี่ อย่าหาว่าผมขโมยไข่แล้วนะ
แล้วคุณได้ขโมยจริงหรือเปล่าล่ะ
การไปไข่แค่นี้ผมมีปัญญาซื้อนะ
งั้นก็กระเป๋ามาดู เอามาสิ
นี่ กระเป๋าผมมีแต่ของมีค่านะมีแต่ของส่วนตัวทั้งนั้นเลย
ถ้าพี่ไม่ให้อ่ะถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าพี่ไม่บริสุทธิ์ใจนะคะ
นี่จะกล่าวหากันเหรอฮะ
ของมานี่
เอามาอยู่นี่นะมีมารยาทเลยเฮ้ยเอามานี่
ไม่ได้ขโมยจริงๆนี่เหรอ
อะไรนี่บ้านผมก็มีไข่นะผมต้มมาจากบ้านเนี่ย
แล้วที่บ้านของคุณอะ มีสัญลักษณ์นี้หรอ
นี่ พี่เอาปากกามาเขียนไข่ทำไมอะ
ก็พี่รู้ไง ว่าวันเนี้ยผู้ชายคนนั้นต้องมากินของฟรีที่ร้านเราแน่นอน ที่เราก็จะได้รู้แล้วก็จับเขาได้ว่าเนี่ยคือไข่ของเราไม่ใช่ไข่ที่เขาเอามาเองจากที่บ้านแค่เนี้ยก็มีหลักฐานมัดตัวเขาได้ละ
สุดยอดเลยอะเก่งมาก
คอยดูแล้วกัน คิดจะขโมยที่ร้านเหรอ เจอแน่
ไม่จริงอ่ะ เอากระเป๋าผมมาเดี๋ยวนี้นะเอามานี่
เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณจะไปอ่ะคุณจ่ายค่าไข่มาก่อนบ้านคุณมีไข่เยอะไม่ใช่เหรอจ่ายมาดิ
พอไหม100อ่ะ จำไว้นะต่อจากนี้ไปอ่ะผมจะไม่มีเหยียบร้านเฮงซวยนี่
เฮ้ยคิดว่า100มันพอค่าไข่ที่ขโมยไป 3-4 วันเหรอ เฮ้ยลูกค้าเฮงซวย
ปล่อยปล่อยเขาไปเถอะ
ถ้าพี่เจอลูกค้าดีอ่ะ พี่ก็อยากจะนับเขาเป็นพระเจ้า แต่ถ้ามาเจอลูกค้าแบบเนี้ย พี่ไม่อยากนับหรอก พี่ไม่รู้ว่าเขาจะไปทำแบบนี้กับร้านไหนบ้างอ่ะ สงสารพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องมาเจอลูกค้าเฮงซวยแบบเนี้ย ขายของต่อ